วันนี้สวัสดีครับมาดามวันนี้ทำอะไรครับผม
อ้าวสวัสดีค่ะ ก็อ๋อมื้อนี้จะมาทำเอ่อแกงเหลือง
ทำมา
เพราะว่าเป็นคนชอบเหลือง
แกงเหลือง อ๋อ
อืมอ่า
ทำไมต้องชอบชาวต่างชาติไม่
อ๋อชาวต่างชาวต่างชาวต่างชาติใช่ไหมเขารวยแล้วก็ใหญ่
ไม่ อ่า ใช่ อ๋อแล้วไม่ชอบคนไทยเหรอครับ
คนโอ้ยคนไทยแค่นี้เองนิดเดียวคนไทยไม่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 ถึงไส้มาดามอ่ะ
เหรอ ก่อนที่จะเป็นมาดามมาแต่ก่อนทำงานอะไรครับลำบากไหมชีวิตก่อนจะถึงมาเป็นจุดจุดนี้
แต่ อ๋อแต่ก่อนก็คือทำงานประมง
ประมง
อยู่แถวแถวพัทยา
โอ้ขึ้นเรือ
ใช่ ก็ไปไปตกไปตกแล้วก็ตกเออแหไงใช่ไหม
อ๋อ
แหแล้วก็เรากองดาบทีนี้ เออพอเรากอง มันคิดอะไรไม่รู้มันไปโดน ไปโดนของไอ้ไอ้บังมันชื่อว่าอับดุลลอยอซอ
อัลลอยอซอ
เออ
ก่อนที่จะเป็นมาดามชีวิตต้องผ่านอะไรมามากมาย สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมากครับผู้หญิงคนนี้เขาผ่านผู้ชาย มาหลายคนก็คือบรรดาผัวๆเขาทำไมเขาถึงชอบอยากได้ผัวชาวต่างชาติ ชีวิตเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างครับวันนี้ผมก็อยู่กับมาดามครับ วันนี้สวัสดีครับมาดามวันนี้ทำอะไรครับผม
อ้าวสวัสดีค่ะ
ทำมา
ก็อ๋อมื้อนี้จะมาทำเอ่อแกงเหลือง เพราะว่าเป็นคนชอบเหลือง
แกงเหลือง อ๋อ
อืม
ปกติมาดามชอบ ขอโทษนะ
อ่า
ทำไมต้องชอบชาวต่างชาติไม่
อ๋อชาวต่างชาวต่างชาวต่างชาติใช่ไหมเขารวยแล้วก็ใหญ่
ไม่ อ่า ใช่ อ๋อแล้วไม่ชอบคนไทยเหรอครับ
คนโอ้ยคนไทยแค่นี้เองนิดเดียวคนไทยไม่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 ถึงไส้มาดามอ่ะ
เหรอ ก่อนจะมาเป็นมาดามชีวิตผ่านอะไรมามากมายเดี๋ยวผมขอ มาสัมภาษณ์ตรงนี้ดีกว่ามา
สัมภาษณ์เลยนะ
มาอันนี้ก็จะเป็นบ้านๆหน่อยนะครับอ่ะ
อืม เลย
มาดามนั่งตรงนี้เลยครับเออ
โอเคค่ะอ่า
ระวังแป๊ดนะครับ
อะไรโอ้ย
เฮ้ยมึงก็อย่าซูมเอานะ
เออ
เอ่อวันนี้ผมต้องขอสัมภาษณ์มาดามนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นมาดามมาแต่ก่อนทำงานอะไรครับลำบากไหมชีวิตก่อนจะถึงมาเป็นจุดจุดนี้
แต่ อ๋อแต่ก่อนก็คือทำงานประมง
ประมง
อยู่แถวแถวพัทยา
โอ้ขึ้นเรือ
ใช่
วิ
ขึ้นเรือบังเอิญตอนนั้นนะยังยังเป็นผู้ชายนะ
อ่า
ขึ้นเรือแล้วทีนี้ขึ้นเรือแล้วขึ้นไปเจอไปเจอพวกเอ่ออิสราเอล
อือ
พวกพวกเอ่อ พวกนู้นอ่ะอิสราเอลพวกใหญ่ๆอ่ะพวกบังพวกอะไรอ่ะ ก็ไปไปตกไปตกแล้วก็ตกเออแหไงใช่ไหม
อ๋อ
แหแล้วก็เรากองดาบทีนี้ เออพอเรากอง มันคิดอะไรไม่รู้มันไปโดน ไปโดนของไอ้ไอ้บังมันชื่อว่าอับดุลลอยอซอ
อัลลอยอซอ
เออ
ก่อนที่จะเป็นมาดามชีวิตต้องผ่านอะไรมามากมายผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาครับต้องผ่านร้อนผ่านหนาวกว่าจะได้มาถึงเป็นมหาเศรษฐีรวยเรียกระดับมาดามตอนนี้คบกับชาวต่างชาติ
อืม ใช่ ชอบชาวต่างชาติเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ชื่อว่าไมเคิล
ชื่ออะไรครับชื่อ ไมเคิลโอ้โหเขาเขาเขาพอดีเนาะแต่ก่อนลำบากเนาะคุณรู้สึกยังไงคุณใช้ชีวิตยังไงครับแต่ก่อนเคยลำบากไปไหนมาไหนต้องแบบเอาตัวเขาแลกใช่ไหม
เออ ไมเคิล อืม ลำบาก ลำบาก ใช่แต่ก่อนอยู่ตามต้นมะพร้าวอ่ะ
อืม อ๋อตามต้นมะพร้าว
ทุกชั้นเลยแหละ
แล้วแล้วทุกวันนี้กลับไปไหมไม่กลับ
ไม่กลับแล้วแต่แต่ก็พอกลับไปมันก็อยากอยากไอ้นี่อยู่นะพอมันได้ลองลองลองถูกลองผิด
อ่า มีการวางตัวยังไงบ้างครับทุกวันนี้การวางตัว
ก็เดี๋ยวนี้การวางตัวก็ ง่ายนิดเดียวนะ เพราะว่าเออเราก็เราเป็นมาดามเราจะทำอะไรเราก็ต้องเด็ด
อ่า
เออต้องเด็ดเข้าไว้
ก็ต้องเด่น
เพราะว่าอ่าใช่
ผมต้องบอกว่ามาดามคนนี้มาชื่อมาดามอะไรนะ
เอ่อชื่อว่ามาดามฝ้าย
มาดามฝ้ายไม่ใช่มาดามเป้าเหรอ
อืมเป้านี่คือชื่อจริงอักษรย่อแมวเป้า
อ๋อคือมาดามเป้าผมต้องบอกว่าคนคนนี้แต่ก่อนเป็นผู้ชายนะครับแต่ตอนนี้เป็นผู้หญิงแล้วผมต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านแม้กระทั่งลงเรือชาวประมงใช่ไหม
อืมใช่
ไปประมงทำงานประมงมาก่อน
โดนสิบหนึ่งอ่ะมาดามโดนไปสิบหนึ่งเลยจากนั้นมาดามก็เลยเปลี่ยนเลยจากนั้นทั้ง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 เรือเป็นผัวมาดามหมดเลย เจ็ดคน
มีแต่ชาวต่างชาตินะไม่ใช่คนไทยนะชาวต่างชาติ
มีชาวต่างชาติไม่ใช่ไม่ใช่ชาวต่างชาติหมดเลย
อืม ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับที่มาเล่าแบบนี้
อืม
ก็จะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างตามปรุงแต่งรถไม่ได้มีเจตนาที่จะ
จริงหมดเลย
เอ้าเหรอ
<laughs>
อืมแล้วทุกวันนี้ตอนอ่ะผมอยากเปรียบเทียบว่าตอนมาดามที่ยังไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียวแล้วก็ตอนนี้รวยแล้วอ่ะรวยแล้วญาติพี่น้องเป็นไงบ้าง
ญาติพี่น้องแต่ก่อนนะพอเจอนะ พอพอไม่มีตังแต่ก่อนอ่ะ เอ้ยไอ มันเป็นใครอ่ะมันเป็นไอ้นี่มึงชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเป็นมาดามปั๊บเอ้ยหลานกู
อืมอืมอืม เหรอ
เออคนนี้กูเคยเลี้ยงมึงนะแต่เด็กเลยเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
เป็นหมดครับสัจธรรมของมนุษย์
อืม ใช่
เขาบอกว่าจนย่ำยี
เออ
มีมีแต่พี่น้อง
มีแต่พี่น้อง
แล้วมาดามใช้ชีวิตใช้เงินวันละเท่าไหร่
มาดามใช้วันละหนึ่งจุดห้าล้าน
หนึ่งจุดห้าล้าน
ใช่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ก่อนจะมาเอ่อก่อนจะมาเมื่อกี้นี่ก็โอนไปให้เอ่อผัวผัวผัวน้อย อยู่เอ่อมาเลเซียไปประมาณสี่แสน
แล้วไมเคิลแล้วมาถ่ายคลิปอย่างนี้ไมเคิลรู้ไมเคิลเขาจะไม่เสียใจนะครับ
ไมเคิลไม่เสียใจหรอกเพราะว่าไมเคิลรู้ว่าความสุขคืออะไรไงถ้าถ้ามันบ่นแล้วก็ปิดปากมันด้วยตังค์
โอ้โห
อืม
นี่คือสุดยอดมากนะ
แล้วมันก็เอาตังค์เคยซื้อเคยซื้อไก่ให้มันนะ
ซื้อไก่
ตัวยี่สิบล้านก็ซื้อให้มันแล้ว
โอ้โห สุดยอดจริงๆมาดามนี่แหละครับกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ทุรักทุเรพัดเพและเหละหอน
ใช่
ร่มรุกคุกคานเกียกกิ้งละม่อมละม่อมมาถึง
โอ้ตอนนี้มาดามเจ็บอีกแล้ว
เจ็บไหม
ลิซิดวงมาดาม <laughs> ลิซิดวงมาดามอีกแล้ว
<laughs> โอ้โหอันนี้คือมาดามฝ้ายครับนี่แหละครับชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนครับ ต้องใช้ชีวิตอย่าง ระมัดระวังอย่าประมาทครับมีขึ้นได้ก็ลงได้
ระมัดระวังด้วยนะอย่าประมาท ถูกต้อง
ก่อนจะมาถึงจุดนี้เขาต้องผ่านอะไรมามากมาย
อืม
สิ่งที่ไม่อยากทำก็ต้องได้ทำ
ถูก
สิ่งที่ตัวเองรักก็ต้องได้เสียไป
อืม นี่แหละ
นี่แหละครับสัจธรรมของคนนวันหนึ่งเรามีแล้วเราก็อย่าลืมคนที่คอย support เรา
ใช่
นะอย่าลืมไมเคิลนะ
ไมเคิลนี่มันสำคัญนะอืมมันครับถึงมันหามันจะแค่นี้เองนะไมเคิลนะแต่ก็ไม่เป็นไรคนเราก็ต้องเข้าใจ นะ นี่ก็จะยังเอ่อร่างมันก็เลยเลี้ยงดูมันทุกวันนี้แหละ
แล้วตอนนี้เป็นคนสัญชาติไหน
ตอนนี้เป็นคนสามสัญชาติเลย
โอ้
มีมาเลเซียมีออสเตรเลียแล้วก็ไทยไทยแลนด์
นึกว่านึกว่าสันดาน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
นี่แหละครับชีวิตของมาดามคนหนึ่ง ที่ตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทย
ใช่
เขาคนนี้ชื่อว่ามาดามฝ้ายครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จะไปบริจาครถถังให้ทหารชายแดนที่อยู่สุรินทร์เป็นรถถัง
รถถังอีก โอ้
ไม่เอาเกาะ อืมเอารถถังเลย
คุณนี้สุดยอดจริงๆมาดามฝ้าย คุณก็พูดไปมั่ว <laughs> เดี๋ยวเขาก็ด่าเอาอีก
<laughs> เมื่อเขาจะว่ากูเอ้ยเอาพี่โดนแล้วเหรอพี่โดนเหลืองแล้วเหรอ
เออ เออนะ
อืม
ตามนั้นแหละอ่ะ
นะคะก็
แล้วแล้วแล้วทุกวันนี้ไปนาไปไร่ต้องใช้อะไร
ทุกวันนี้ไปนาไปไร่ก็เอ่อมีเอ่อเจ็ตส่วนตัวนิดนึงก็กำลังจะมาจะ
อ๋อขนาดไปนายังใช้เครื่องบินเจ็ตนะครับ
บินเจ็ต
เขานี่สุดยอดจริงๆครับเขาใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าครับ
ไม่ธรรมดา อืม
แค่เรื่องแค่นี้ไม่มีอะไรที่จะทบสถานเขาเขาก็จะเป็นมาดามกันต่อไปครับหลังจากที่เขาเป็นมาเยอะ
ใช่ เป็นมาเยอะ
ก็จะถึงมานี้ตอนนี้ก็เริ่มเป็นบ้าแล้วครับหลงตัวเอง
อ๋อมาดามมานะ
มึงนั่นแหละ <laughs> อ้าวติดตามชีวิตมาดามฝ้ายได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะดูว่ามาดามคนนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน
แค่ไหน
ที่ตรงนี้ก็คือที่ของมาดามหมดนะครับแต่ก่อนเป็นของมาดามหมดครับตอนนี้ขายหมดแล้ว อืมใช่ไหมมาดาม
ขายส่งไอ้มา
มาดามก็หลังใช่ไหม
ได้ได้ตัวเลย ดีมาก
โอ้โห
กินได้กลิ่นรุนแรงด้วย
โอ้โห โอ้โหมาดาม
มาดามชอบตูด
อือ หือ มาดามเป็นไงบ้างกิน
ก็ใช้ได้
ถ้าอยู่ในรถตู้นี้สุดยอดนะน้ำหอมก็เอาไม่อยู่ นี่คือมาดามฝ้ายแมวเป้าครับที่เขาพูดอะไรมาไม่มีความจริงสักอย่างสวัสดีครับ